เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็น KAWASAKI NINJA 300 ABS ปี 2016 นะครับผม คันนี้ของแต่งมีมาให้พอประมาณเลยนะฮะ สวยมากนะครับคันนี้ สีเป็นสีเดิมนะครับ จากโรงงานเลยดำเขียวเป็นสีประจำค่ายเลยนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ คันนี้ไล่น็อตทองมาให้เกือบทั้งคันเลย สวยมากนะครับผม มีกันล้มมาให้ด้วยนะฮะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อเป็นท่อเดิมมาให้นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับ ยังขับได้อีกยาวเลย กาดหม้อน้ำเป็นกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นนะครับผม คันนี้ชิวหน้าเป็นชิวหน้าแต่งมาให้นะฮะ สวยมากนะครับคันนี้ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผม เครื่องสะอาดมากนะครับ กิ๊บๆเลย เอาไปขับกันหล่อๆเลยฮะ แล้วเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม มีการดีดมาให้ด้วยนะครับ มีแต่งท้ายสั้นมาให้นะครับผม สามารถพับได้นะครับ มีแต่งไฟเลี้ยวมาให้นะครับผม ไฟท้ายก็ใส่แต่งมาให้นะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 31,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลย ท่อนุ่มๆนะครับผม สไตล์ 2 สูบนะฮะ เสียงเพราะๆเลยนะครับผม คันนี้ สามารถผ่อนได้นะครับ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย